เฮ้ย เวลาจะหมดแล้วว่ะ ต้องตัดเส้นไหนวะเนี่ย แดงเขียวน้ำเงินหรือม่วงอะ
ที่เราเคยฝึกกันมา มันเป็นแบบรุ่นใหม่อ่ะ อันเนี้ยมันรุ่นเก่า
โทรหายายกูไหมแกเคยเป็นหน่วยเก็บกู้มาก่อน
โอเค มึงรีบโทรเลย
ยายนี่หลานนะ
อ้าวหำแหลกินข้าวยังวันหยุดจะกลับบ้านหรือเปล่าตาเองจะให้พาไปซื้อปลา
ปลาทองหรือปลาคราฟอะไรครับเนี่ย เข้าเรื่องเลย
ยายเคยเป็นหน่วยเก็บกู้มาก่อนใช่เปล่า
ใช่ยายเคยเป็นสมัยสาวๆเนี่ยยายฮอตมากเลยมีพวกรุ่นพี่มาตามจีบหัวกระไดไม่เคยแห้งหนึ่งในนั้นคือปู่ก็เจ้าโอ๊บเพื่อนหลานอ่ะ
เอ้านี่ปู่มึงเคยจีบยายกูด้วยเหรอ
ใช่ ตอนนั้นถ้าปู่กูจีบติด มึงกับกูคงเป็นพี่น้องกัน อะไรเนี่ย นี่ขยันพูดซะด้วย
ไหนมีอะไรให้ยายช่วย
ยายตอนนี้หนูคิดว่าหนูเจอเจ้าเบบี้บูมยุคยายอ่ะยายพอจำได้ไหมว่าต้องตัดสายไหน
จำได้ดีเลยแหละสมัยนั้นยายเนี่ยเป็นมือหนึ่งเลย
และอีกมือหนึ่งอะอดเล่นไม่ได้เลยเว้ย
ตกลงต้องตัดสายไหนอะยาย
สายสีเขียวตัดเลย เขียวแบบน้ำทะเลอ่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถามให้แน่ใจสิว่าเขียวไหน ยายต้นไม้อะสีอะไร
สีเขียว
แล้วหยกอะ
สีเขียว
ท้องฟ้าล่ะ
สีเขียว
ชัดแล้ว ตัดเลยนั่นสีฟ้า
เอ้าแต่ยายกูบอกเขียวเขียวใช่ไหมยาย
แต่คนแก่เขาเรียกสีน้ำเงินว่าสีเขียวนะเว้ย มึงยังเชื่อยายมึงอีกเหรอ
สีเขียวตัดเลย
อ่ะได้ กูตัดแล้ว ถ้ากูตาย กูจะไปหลอกยายเป็นคนแรกปะโธ่
เสื้อคุณยายตอนนี้เท่มากนะครับ ไปหาจับจองกันได้ที่ Mc JEANS ทุกสาขาและหน้าร้านออนไลน์นะครับ